หากย้อนศึกษาเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ชาติไทย จะพบว่า ชาติบ้านเมืองของเรา ต้องประสบกับภาวะที่เสี่ยงต่อการสูญเสียอธิปไตยครั้งสำคัญ หลายต่อหลายครั้ง การยุทธที่ปากแม่น้ำเจ้าพระยารศหนึ่งร้อยสิบสอง หรือวิกฤตการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสอง เป็นเหตุการณ์สำคัญ ที่คนไทยพึงเรียนรู้ เพื่อเตือนใจลูกหลานไทยให้ตระหนักว่า ครั้งหนึ่ง ผืนแผ่นดินไทย ได้ประสบกับอันตรายอย่างน่าพรั่นพรึง นับตั้งแต่รัชกาลที่สี่ มาจนถึงต้นรัชกาลที่ห้า ไทยต้องประสบกับภัยคุกคามจากชาติมหาอำนาจตะวันตกเป็นเวลาหลายสิบปี รวมถึงความกระทบกระทั่งกันโดยตรงเป็นครั้งคราว โดยเฉพาะกับประเทศฝรั่งเศส พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงคาดการล่วงหน้าได้เป็นอย่างดี จึงทรงเร่งรัด ให้เตรียมการรักษาพระนครโดยเร่งด่วน เช่น การสร้างป้อมที่ตำบลแหลมฟ้าผ่าเป็นต้น เพื่อเป็นด่านแรก ที่จะยับยั้งปัจจามิตร ที่จะเข้ามาทางปากแม่น้ำเจ้าพระยา ทรงพระราชดำริว่า ถ้าศัตรูหลุดพ้นปากน้ำขึ้นไปได้แล้ว การป้องกันทั้งปวงเห็นเป็นอันยากยิ่งนัก ยังไม่มีความเชื่อถือในกำลังที่จะป้องกันภายใน ทั้งทางบกทางเรือเลย ป้อมที่ตำบลแหลมฟ้าผ่า ซึ่งได้ซ่อมสร้างขึ้นใหม่ และติดอาวุธปืนอันทันสมัยเรียกว่าปืนเสือหมอบนั้น พระราชทานนามว่า ป้อมพระจุลจอมเกล้า พระราชหฤทัย ที่ทรงห่วงใยบ้านเมืองของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ปรากฏชัดเจนในพระราชหัตถเลขาตอนหนึ่งว่า ด้วยเหตุว่า ฉันรู้ตัวชัดอยู่ว่า ถ้าความเป็นเอกราชของกรุงสยาม ได้สุดสิ้นไปเมื่อใด ชีวิตฉัน ก็คงจะสุดสิ้นไปเมื่อนั้น และแล้วการก็เป็นไปดังที่ทรงคาดไว้ทุกประการ กล่าวคือ เมื่อไทยไม่ยอมยกดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงให้ตามที่ฝรั่งเศสเรียกร้อง ทางการฝรั่งเศส ก็ขอนำเรือรบสองลำชื่อโคแมต และแองคองสตอง มุ่งหน้าเข้ามาที่กรุงเทพพระมหานคร เพื่อสมทบกับเรือลูแตงที่เข้ามาจอดอยู่ก่อนหน้าแล้ว รัฐบาลไทยเห็นว่า ฝรั่งเศส ล่วงละเมิดสิทธิแห่งสนธิสัญญาปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก รัฐบาลไทยจึงยอมไม่ได้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงมีพระบรมราชโองการเป็นข้อปฏิบัติขั้นเด็ดขาดว่า หากเรือฝรั่งเศส ล่วงล้ำปากแม่น้ำเจ้าพระยาเข้ามา ให้ฝ่ายไทยเริ่มยิงเตือนด้วยนัดเปล่าก่อน ตามแนวปฏิบัติอย่างสากล หากยังไม่เชื่อฟัง จึงยิงด้วยกระสุนต่อไป วันที่ สิบสาม กรกฎาคม รศ หนึ่งร้อยสิบสอง เรือโคแมทและเรือแองคองสตอง มาถึงปากน้ำเจ้าพระยา ขณะนั้นฝ่ายไทย มีเรือมกุฎราชกุมาร เรือมูรธาวสิทธิสวัสดิ์ เรือนฤเบนบุตรี เรือหานหักศัตรู และเรือทูลกระหม่อม จอดระวังเหตุการณ์อยู่ที่แนวป้องกัน พร้อมทั้งมีทหารประจำการอยู่ในป้อมพระจุลจอมเกล้า และป้อมผีเสื้อสมุทร แม้ว่าผู้แทนฝ่ายไทยจะได้ขึ้นไปเจรจากับผู้บังคับการบนเรือรบฝรั่งเศสแต่ก็ไร้ผล เรือฝรั่งเศส ยังคงแล่นผ่านสันดอนปากน้ำเข้ามา โดยมีเรือเจเบเซเป็นเรือนำร่อง การยุทธที่ปากแม่น้ำเจ้าพระยา จึงอุบัติขึ้น ผู้บังคับการป้อมพระจุลจอมเกล้า เมื่อเห็นเรือรบฝรั่งเศสแล่นผ่านกระโจมไฟเข้ามา ก็สั่งให้ทุกคนประจำสถานีรบ และสั่งให้เริ่มปฏิบัติการ ตามพระบรมราชโองการคือ เริ่มยิงด้วยนัดดินเปล่าไม่บรรจุกระสุนสองนัด เพื่อเป็นสัญญาณเตือน มิให้เรือรบฝรั่งเศสแล่นเข้ามา แต่เรือรบฝรั่งเศส ก็ยังแล่นต่อมาเรื่อยๆ จึงได้ยิงโดยบรรจุกระสุนปืนเป็นนัดที่สาม และนัดที่สี่ ให้กระสุนตกข้างหน้าเรือเป็นการเตือน จากนั้นทางป้อมพระจุลจอมเกล้าก็เห็นว่า เรือรบฝรั่งเศส ชักธงชาติขึ้นที่ยอดเสาทุกเสาและที่เสากาฟเป็นสัญญาณว่าประจำสถานีรบ พร้อมกับยิงมายังป้อม ทางป้อมพระจุลจอมเกล้า จึงทำการยิงเรือรบฝรั่งเศสด้วยปืนทุกกระบอก เรือเซซึ่งเป็นเรือนำร่อง ถูกเรือหานหักศัตรู ยิงท้องเรือทะลุน้ำเข้าเรือ เบนไปเกยตื้นอยู่ที่แหลมลำพูราย ไม่สามารถนำร่องต่อไปได้ ต่อมา เรือแองคองสตอง ก็ถูกยิงหนึ่งนัด กระสุนระเบิดถูกหลักเดวิดเรือโบ๊ทหัก พันจ่าช่างไม้เสียชีวิตหนึ่งคน จากนั้นเรือรบฝรั่งเศสก็แล่นต่อมา จนเข้าใกล้แนวป้องกัน เรือมกุฎราชกุมาร เรือมูลธาวสิทธิสวัสดิ์จึงเริ่มยิงเรือรบฝรั่งเศส เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที เรือแองคองสตอง แล่นเข้ามาถึงสนามทุ่นระเบิด เรือยิงทุ่นระเบิดหนึ่งลูกแต่พลาดที่หมาย เมื่อเรือรบฝรั่งเศสเข้ามาใกล้แนวป้องกันนี้ ปืนจากป้อมพระจุลจอมเกล้าก็หมดมุมยิง เรือรบของทั้งสองฝ่ายต่างยิงต่อสู้กันในระยะกระชั้นชิด เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหว ควันปืนคลุ้งตลบไปทั่วบริเวณ ทั้งป้อมปืนและเรือรบทุกลำ ตลอดจนผู้ประจำอยู่ณแนวป้องกัน ต่างทำหน้าที่ปฏิบัติการยุทธ ป้องกันอริราชศัตรูอย่างเต็มความสามารถ ในที่สุด ด้วยกำลังแสนยานุภาพที่แตกต่างกันอย่างมาก ทำให้เรือรบฝรั่งเศสทั้งสองลำ คือเรือโคแมต และเรือแองคองสตอง สามารถแล่นล่วงเข้ามาจอดณบริเวณหน้าสถานทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทย ท่ามกลางความสงัดเงียบวังเวง แห่งรัตติกาลนั้น เหตุการณ์สู้รบในคืนวันที่ สิบสาม กรกฎาคม รศ หนึ่งร้อยสิบสอง นั้น หนังสือพิมพ์ของอังกฤษ ที่ออกณกรุงเทพมหานครรายงานข่าวในเวลาต่อมาว่า ทหารไทยตายแปดคน ป่วย สี่สิบเอ็ด คน หายไปหนึ่งคน ทหารฝรั่งเศสตายสามคน วิกฤตการณ์รศ หนึ่งร้อยสิบสอง ครั้งนั้น ได้นำมาสู่สถานการณ์ที่ฝรั่งเศส เรียกร้องผลประโยชน์และการครอบครองดินแดนไทย ยืดเยื้ออยู่นานกว่าสิบปี จึงถอนกำลังออกจากแผ่นดินไทยหมดสิ้น จากกรณีพิพาทดังกล่าว ไทยต้องยอมสูญเสียดินแดนเป็นจำนวนถึงหนึ่งในสามของพื้นที่ทั้งหมดให้ฝรั่งเศสไป เพื่อรักษาผืนแผ่นดินส่วนใหญ่และเอกราชไว้ การยุทธของกองทัพไทย แม้จะด้อยแสนยานุภาพกว่าฝรั่งเศสด้วยประการทั้งปวง ทว่า จิตใจและความหาญกล้านั้น มิได้ย่นระย่อเกรงกลัวข้าศึกศัตรูแต่ประการใด ป้อมพระจุลจอมเกล้า ที่ตั้งตระหง่านณปากน้ำเจ้าพระยาในวันนี้ เป็นอนุสรณ์แห่งวีรกรรม ในเหตุการณ์รศ หนึ่งร้อยสิบสอง ที่อนุชนไทย ควรรำลึกถึงไปนานแสนนาน